สมมติว่าเราเป็นคนที่อยากให้ you มาจีบ ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างที่มันถึงจะไป open your mind your
ถ้าตัดเรื่องภายนอกจริงๆอ่ะที่จริงชอบคนที่เป็นตัวเอง ไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามขอแค่เป็นตัวเองเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอ่ะก็เรา respect ความเป็นตัวเองเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากให้เกียรติในความเป็นคนของอีกคนเหมือนกัน
สมมติตัวเราเป็นแบบนี้เราบอกว่าเรายืนอยู่แล้วเราบอกว่าเราเต้นแบบฮ่า
อ่ะเราก็จะไปเต้นด้วยอย่างนี้เลย
ไม่รู้พอจะมีสักวันที่เป็นของฉันไหมสมมติว่าวัน
นี่เป็น complimentary ของจากที่นี่เลยนะ
ใช่
พอเขารู้ว่าคุณวายโยจะมาที่นี่ เธอรู้ไหมว่าเขาจัดเตรียมอะไรบ้างเขาจะมีเซอร์ไพรส์ด้วย จะมีทีมงานมาเซอร์ไพรส์ด้วย จะเป็นเหมือนกับเวลาคนที่เขาเข้ามาที่นี่เนี่ยเขาจะมาคุยงาน
อือฮึ
แต่เขาไม่อยากกินอะไรที่มันอิ่มเยอะแยะมากมาย
อ่ะมันหนักเนาะมันหนักท้องอ่ะเข้าใจ
มันหนัก เขาก็จะมี complimentary อะไรแบบเนี้ยมาให้แบบเหมือนมาคุยงานหรือมานัดคุยมาเจอกันมา meeting แบบ small business เขาเรียกว่า small meeting อ่ะแบบคุยกันเล่นๆแบบว่าแบบ
อ่าฮะอ่าฮะเข้าใจ